ไข่หงส์กับซาลาเปา
เออ
ซาลาเปาก็ไส้หวานค่ะไส้ถั่วดำ
จะมีไส้ถั่วดำ
จ้า
อ่า
แล้วก็ถ้าไส้เค็มก็จะเป็นไส้ถั่วเขียว
ค่ะ
ใส่กระเทียมใส่ เกลือพริกไทย
อืม
จ้ะ ถ้าไส้ถั่วดำก็ใส่น้ำตาลผัดถ้าไข่หงส์ก็จะกินออกมีรสเค็ม
อ่า
หอมกับเผ็ดพริกไทย
ใช่ใช่
จ้ะ
ในส่วนของไส้ใช่ไหม
จ้ะส่วนของไส้
แล้วกัดมาก็จะเจอน้ำตาลที่เคลือบอยู่ข้างนอก
จ้าแล้วก็เจอน้ำตาลเคลือบแต่บางคนเขาก็ไม่เอาน้ำตาลเคลือบเขาก็บอกได้
อ๋อเหรอคะ
ก็ กินเข้าไปก็จะออกเค็มและหวานเนื้อแป้ง
อ่าบางคนหลีกเลี่ยงน้ำตาล
จ้าหวานเนื้อแป้ง แล้วก็ไปเจอไส้ก็มีเค็มมีหวานกันในเนื้อแป้งก็จะอร่อยอยู่
ค่ะก็ลงตัวพอดี
จ้ะ
ครับสวัสดีครับผมนายอิทธิพัฒน์ห้วยใหญ่นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้จะมาขอแนะนำผลิตภัณฑ์ของดีในชุมชนห้วยใหญ่นะครับถ้าท่านมาห้วยใหญ่ให้มาทานห่อหมกกับแกงไก่กะลานะครับส่วนขนมหวานมีขนมหวานโบราณมากมายที่ขึ้นชื่อและก็น่าชิมนะครับเช่นขนมไข่หงส์กล้วยข้าวเม่าซาลาเปาทอดข้าวหลามขนมข้าวต้มหางและข้าวตูขนมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าท่านแวะมาเที่ยวพัทยาแวะมาเที่ยวห้วยใหญ่มาชิมของดีในชุมชนอุดหนุนคนในชุมชน
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อตุ๊กจิรพัฒน์ทองอยู่นะคะเป็นเจ้าของร้านข้าวหวานบ้านทองอยู่ค่ะขนมไทยโบราณนะคะ มีไข่หงส์ซาลาเปากล้วยข้าวเม่าค่ะแล้วก็มีข้าวตูขนมชั้น ถ้าเป็นของคาวก็จะเป็นพวก ไก่กะลาแล้วก็ห่อหมกนะคะห่อหมกปลาเรียวเซียวค่ะถ้ากล้วยข้าวเม่าไข่พี่เปานี่30 กว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ทำมานานแม่ให้มาก็ ทำได้มา
ค่ะ
และอันนี้ข้าวอันนี้ปกติแล้วเขาจะใช้เป็นข้าวเม่าที่ตำแต่อันนี้ของเราแม่เขาสอนมาให้ใช้ข้าวเหนียว เขาบอกว่ากินแล้วจะไม่ติดฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะกรอบแต่ถ้าเป็นข้าวเม่าเขาจะเหนียว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะติดฟัน
จะกินจะกินติดฟัน
อืม อืม เขา
แต่ <laughs> บางครั้งเขาก็บอกว่าอุ้ยข้าวเม่าปลอมแต่บอก
มันไม่ติดฟันเหมือนทุกที่
เขาบอกว่าข้าวเม่าปลอมก็เลยบอกว่าอ๋อที่บ้านไม่รู้นะแม่สอนมาให้ทำแบบนี้ก็ใช้แบบเนี้ยแต่ลองเอาข้าวเม่ามาใส่แล้วไม่อร่อย
อ่า ค่ะ
เป็นเหนียวเหนียวเป็นแบบ ไม่อร่อยอะค่ะมันเป็นเหนียวก็เลยใช้ข้าวเหนียวที่อื่นเขาก็จะทอดแบบ ไม่มีฝอย
อืม อันนี้คือการทำแพรเหรอคะ
จ้ะ
ข้าวหม้อทอดต้องมีแพร
<laughs> บางทีลูกค้าก็ขอปล่อยข้าวเม่า
ค่ะ ไอตัวนี้มันคืออะไรคือเนื้อแป้งผสมอะไรไหมไอตัวแพร
ไฟแรง จ้ะ แป้งค่ะ มีแป้งมีไข่
มีรสชาติ
แล้วก็เกลือ กะทิค่ะ ข้าวตูของเราอ่ะเราจะใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ทำมีส่วนผสมของไรซ์เบอร์รี่ จ้ะแล้วก็ใช้ข้าวหอม ร้อยเลย ข้าวหอม 100%
ที่นี่ใช้ข้าวดีๆทั้งนั้นในการทำขนมเลยนะ
จ้ะ จ้ะ
อ่า
แล้วเขาบอกว่าถ้าใช้ข้าวแข็งไม่อร่อยนะคะพี่สาวบอกว่าจะกินแล้วก็กระด้างกระด้าง
อืม
ไม่นุ่ม
อืม
อันนี้จะเหนียวนุ่ม
ค่ะ
จ้ะ ข้าวตูที่แรกก็ทำไม่เป็นนะคะพอดีพี่สาวมาสอน
อืม
ก็ทำแล้วพอดีมีออเดอร์ของอาจารย์เข้ามา ก็เยอะอยู่ตอนนี้ ทีหนึ่ง200-300 ชิ้น แล้วก็ เราก็ออเดอร์ข้างนอกด้วยก็ขายไปตามร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำมีส่วนผสมของไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ใช้ข้าวหอม 100% จ้ะแล้วก็บางทีก็มีสังหยด แล้วก็ข้าวกล้องของเราใช้หุงใหม่เลย หุงใหม่ตากเลย
หงกับซาลาเปานี่
น้ำตาล
ไส้เดียวกันปะ
คนละไส้
คนละไส้
จ้ะไส้ถั่วเขียวค่ะไส้ถั่วเขียว
ถ้าเป็นไข่หงส์จะเป็นไส้ไหนบ้าง ไส้
ถั่วเขียว
ที่เค็มหรือว่าหวาน
เค็มค่ะ
ไข่
ถ้าเป็นไส้ซาลาเปาก็คือไส้ถั่วดำ
ที่เป็นหวาน
ใช้จ้ะไส้ถั่วดำหวาน
อ๋อทอดนานไหมคะเจ๊ตุ๊กเห็นใน
ประมาณครึ่งชั่วโมงเกือบ
การที่ทอดถึงจะสุกทั่ว โอ้ใช้เวลาเหมือนกันเนาะ
จะใช้เวลาค่ะ
แล้วไฟต้องเป็นยังไงไฟ
ไฟต้องเสมอ
อ่า
แต่ตอนแรกๆต้องเบาก่อน
อ่า
เนี่ยจ้ะต้องแบบให้ไปเบาๆแล้วเดี๋ยวพอเขาลอยขึ้นมาเราก็ค่อยเร่งไฟ
อ๋อมีปรับระดับไฟขึ้นมาอีก
จ้ะปรับระดับไฟ
พอไฟแรงนี่จะทำให้อะไรไม่อมน้ำมันเหรอหรือยังไง
พอไฟเละพอเขาเริ่มเหลืองนั่นแล้วเราเร่งไฟน้อยๆแล้วเราก็คึงไป ให้เขาเหลืองเสมอกัน
ค่ะ
แล้วก็จะไม่อมน้ำมัน แต่ถ้าเราใส่แบบ ฟูๆไปเลยเงี้ยเขาก็จะลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาแล้วก็จะดิบใน
เออ
แล้วก็ยกขึ้นมาก็อมน้ำมันแบนไปเลย จ้ะเขาจะไม่พองตัว
ลูกค้าต้องสั่งล่วงหน้ากี่วัน
อ๋อถ้าเป็นพวกเนี้ยถ้าเขาโทรมาสั่ง ก็ประมาณเหมือนแบบว่าเขาจะเอา อีกเขาจะโทรมาสั่งบางทีก็เป็นอาทิตย์เหมือนกันเขาจะบอกไว้ก่อน
เราบอกวันไว้
จ้าเขาจะบอกวันเราไว้
ว่าวันนั้นวันนี้จะเอาอะไรเท่าไหร่
จ้าแต่ถ้าเป็นพวกเม็ดขนุนก็เหมือนกันค่ะ
อ่า อ่า
เขาจะเป็นบอกมาอาทิตย์หนึ่งแต่อย่างถ้าเป็นข้าวตูเนี่ย
อ่า
เขาก็จะโทรมาบอกสั่งไว้ประมาณวันหนึ่ง
อืม
ว่าเดี๋ยวอีกวันหนึ่งจะเอาข้าวตูนะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็คือสามารถเลือกชนิดขนมได้ว่างั้นเถอะแล้วก็บอกจำนวนไว้
จ้า จ้า
ราคาเป็นไงบ้างขนมชนิด
อ๋อราคาเหรอคะ เราก็จะส่งถ้าไม่แพ็คอ่ะ
อืม
ก็จะ4 บาท
ต่อหนึ่งลูก
ต่อ1ชิ้นนะคะ
หนึ่งชิ้น
จ้ะแต่ถ้าซาลาเปาไข่หงส์พวกนี้เราจะขายเลย5 บาท แต่ถ้าคุณเอาไปก็ไปขาย3 ลูก 20สมัยก่อนไป ก็ขับรถไม่ค่อยเป็นก็ขับไปขายบางทะเลขายดีมาก ไปพักเดียว สมัยก่อนขายลูก2 บาท ตอนทำส่งเขาลูก80 ตังค์
โอ้โห
ทำส่งเมื่อสมัยลูกยังเล็กๆตอนนี้30
ค่ะ
กว่า <laughs> ตอนลูกเล็กๆก็โอ้ยทำกัน
30 ปีผ่านไป80 ตังค์มาเป็น4 บาท5 บาทราคาก็ขยับขึ้นไม่ได้มากกว่า
จ้ะ แต่ตอน จ้ะไปขายที่บ้านไปขายที่บ้านอำเภอยังไม่ได้รู้สึกจะลูก2 บาท ที่ขายที่บ้านอำเภอค่ะไอ้ที่บางสะเล
ค่ะ
จ้ะลูก2 บาทข้าวเม่าก็เพละ10 บาท จาก10 บาทก็มาเป็น20 บาทแต่ตอนนี้ต้อง25 บาท เพราะว่า ไอ้ กล้วยก็แพงเนาะ
คนที่มาเที่ยวพัทยาอยากชิมขนมร้านเจ๊ตุ๊กขนมต่างๆโบราณพวกนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็ยังไงได้บ้างคะเวลานั้นเวลาเขาอยากได้
อ๋อถ้ามาก็ต้องโทรมาก่อนว่า วันนี้ขายไหม ถ้าขายก็สั่งไว้ได้ค่ะแล้วก็วิ่งวิ่งเข้ามารับแต่พูดถึงว่าตอนนี้ยืนพื้นก็คือเนี่ยแหละไข่หงส์ซาลาเปากล้วยข้าวเม่าเลยจ้ะ แล้วก็พอนั่นก็มีออเดอร์มา บางวันเราก็ให้ลูกรับออเดอร์เลยเปิด ข้าวตู เปิดข้าวเหนียวแก้วอะไรพวกนี้ถ้าเป็นของคาวก็มีไก่กะลานะคะแล้วก็ห่อหมกค่ะ ก็จะทานก็ต้องโทรมาสั่งก่อน
ถ้าท่านมาเที่ยวพัทยาอย่าลืมแวะมา ชิมห่อหมกห้วยใหญ่แกงไก่กะลาอย่าพลาดนะครับ